วันนี้วันที่
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่วันศุกร์
สวนสมเด็จย่านะเจ้าหน้าป้ายสวนสมเด็จย่า
เราอยู่ที่กว๊านพะเยา
ไปถึงจุดสิ้นสุดที่บริเวณสามแยก
อ่าอากาศดีมากเลย
หน้าร้านไอวานะเจ้า
อากาศดีมากเลยกว๊านพะเยา เรามากับ
และผู้จำหน่ายสินค้านะเจ้าที่
ทีมงาน ครอบครัวธนกว้าง
จะเข้าร่วม ไปขายสินค้าวางจำหน่ายกระทงในครั้งนี้ผู้จำหน่ายสินค้า
อ่าตอนนี้ อากาศครึ้มครึ้ม
ต้องเข้าประชุมชี้แจงนะเจ้าหลักเกณฑ์การจำหน่ายสินค้า
อ่ารู้สึกยังไง ตอนนี้เหมือนพัทยาหรือบางแสน
ในวันที่เก้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
บางแสน
เหมือนพัทยาหรือบางแสน
ในเวลาเก้านาฬิกานะเจ้า
บางแสน
นะบางแสน
ในการประชุมนั้นเปิ่นก็จะมีการ
น้ำเค็มไหมเพื่อเราชิมยัง
เลือกพื้นที่จำหน่าย
มันเป็นน้ำ
หันมาได้หันมาหันมามองกล้องหน่อย
กระทงโดยนะเจ้า
อ่า
ณ บริเวณหน้าศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปเทศบาลเมืองพะเยานะเจ้าที่สวนสมเด็จย่าเก้าสิบ
วิวสวยมาก เหมือนทะเลเลย อืม เราไม่ได้มาไม่
และถือว่า
ป้ามันไปสิ้นสุด
เคยมาเคย
ผู้ที่
ที่ไหน
มาไหมนี่เคยมาไหม
จำหน่ายสินค้าจะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพนะเจ้า
ป้าไปสิ้นสุดที่ไหน
สิ้นสุดที่ไหนมันก็มีเนี่ยกวานเขาเรียกว่ากวานแปลว่ากว้าง
สวยงาม ตามที่เทศบาลเมืองพะเยากำหนดนะเจ้าสำหรับท่านไหนเนาะที่มีความประสงค์ที่ว่าจะไป
กว้าง โอ้นาเนตนี่
จำหน่ายสินค้านะเจ้าประเภทกระทง
เพื่อ นาเนต action ไว้ละ นี่เรานอนโรงแรมตรงนี้โรงแรมอะ
ทางเทศบาลเมืองพะเยานะเจ้าเปิดการศึกษาได้กำหนดพื้นที่
อะไรนะ อรุโนไทยอรุโนไทยอยู่ชั้นอยู่ห้องนี้
ในการตั้งร้าน และสถานที่สำคัญนะเจ้าจะต้องมีการประชุมชี้แจงในเรื่องหลักเกณฑ์นะเจ้าและจะเลือกพื้นที่
นะครับ อ่า
น้ำเย็นอยู่นะ
จำหน่าย
เออเขาจะตกหมึกไหมเนี่ย
สินค้าเนี่ย ในวันที่เก้าตุลาคมสองพัน
แต่ปลาน้ำเย็นอยู่นะ
ฮะเย็นไหมโอเค
ห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าเวลาเก้านาฬิกาเจ้า
อันนี้ไม่ใช่น้ำทะเลนะ
ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปเทศบาลเมืองพะเยา
อันนี้เป็นน้ำจืด น้ำจืด เป็นกวาน
ตรงสวนสมเด็จย่าเก้าสิบนะเจ้า
เดี๋ยวเราไปอ่านประวัติดูว่ากว๊านพะเยาเกิดจากอะไร
สำหรับท่านที่จะ
มาจากได้ยังไง
ไปขายสินค้าเนี่ยนะเจ้า
โอเคไหม
ก็ขอให้ไปประชุมตัวนะเจ้าในวันที่เก้าตุลาคม
นี่เรามากับธนพลทัวร์
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเก้าโมง
ปุ๊บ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 อ่า
ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อป ตรงสวนสมเด็จย่าเก้าสิบนะเจ้า
สำหรับเทศกาลปิดเทอมเราก็จะมาเที่ยวกันทุกๆปี
ทั้งนี้เปิดกับเป็นการขอความร่วมมือนะเจ้าทุกท่านเพื่อที่จะได้ปฏิบัติตามระเบียบ
แต่ว่าแต่ละที่จะเป็นที่นี้ที่ไหนนั้น
ระเบียบเรียบร้อยเจ้าและกระทรวงภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา
เราก็ต้องติดตามตอนต่อไปไป เราไปดูซิว่าเขาตกปลาได้ไหม
ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะเจ้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
ตกปลาไหม <coughs>
ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ หก
เออไปปลาอะไรบ้าง
สองหนึ่งหกศูนย์ สี่นะเจ้าในวันและเวลาราชการเจ้า
ว้าว ได้ปลา โอ้ แถวนี้เป็นเขตนี่ครับเป็นเขตตกปลาได้หมดเนาะ
และข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะเจ้าเมื่อวันที่สองตุลาคม
เออ ครับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าทางเทศบาลเมืองพะเยาจะได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองพะเยา
เยี่ยมเลย อืมเอาไปกินหรือเอาไปขายครับ โอ้หม้อหม้อหม้อเข้าท่าเข้าท่า
นายสันติปทุมเทศพิพัฒน์นะเจ้าที่ปรึกษาทรงคุณวุฒิด้านสวัสดิการสังคม
อ๋อ เพื่อเพื่อดูเขาใช้เหยื่อ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองพะเยา
อืม จะได้ปลาตัวใหญ่นี่ปลายังครับนี่
เปิดจะมีการจัดการประชุมนะเจ้าคณะกรรมการชุมชนเทศบาลเมืองพะเยาณ
อ๋อ พอดีพอดี
ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ
เดี๋ยวเลยดูอยู่ฝั่งนี้หนูมันยืนฝั่งนี้
สปอสเทศบาลเมืองพะเยา
แค่หนูยืนฝั่งนี้
เพื่อซักซ้อมนะเจ้าแนวทางการดำเนินงานของคณะกรรมการชุมชน
นิดนึง ไปยืนนิดนิดนึงมานั่งนี่มานั่งนี่อ่ามานั่งเฝ้าเฝ้าคันเบ็ดให้หน่อย
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
นั่งเฉยๆนั่งเป็นท่าเฉย
และจะมี การเตรียมความพร้อมในเรื่องของการจัดงานเปิดศูนย์จำหน่ายอาหารชุมชนวัดลีนะเจ้า
เออเห็นไหม นั่งเลยนั่งย่อลงย่อเออเห็นไหม แต่ก่อนเนี่ยป้าก็ตกปลาก็มาเฝ้าอย่างนี้
และ การจัดรำวงย้อนยุคเพื่อการกุศล
ป้าก็เอาหนังสือมาอ่านด้วย
เพื่อหารายได้นำไปใช้
พอมันได้ยินเสียงกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแล้วก็
ในกิจกรรมส่งเสริมช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชนนะเจ้า
เราก็ยกเลย ดูดูดูเขาเขา
ซึ่ง
เดี๋ยวเขาจะเหวี่ยง
กิจกรรมนี้นะเจ้าเปิดจะจัดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ด
ป้าบนู่นนะเว้ยนู่นนู่นนู่น นู่นเห็นไหม
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเจ้าที่ศูนย์จำหน่ายอาหารชุมชนวัดลีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะเจ้า
อืม มา มาเลิกกี่โมงครับนี่
ในวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมเปิ่นจะเริ่มตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึง
เนี่ย โอ้โหไปเรื่อยๆ <laughs> ตกไปเรื่อยม่วนๆเนาะ
ยี่สิบสามนาฬิกานะเจ้า
บรรยากาศดีมาก
ก็หลังจากที่ศูนย์จำหน่ายอาหารชุมชนวัดลีของเรานะเจ้า
ครับนี่เนี่ยการไหนนี่
ได้สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนี่ย ลงมะม่วงกะ
ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะเจ้าเปิ่นก็จะมี
อ๋อ ครับ
พิธีเปิดนะเจ้าศูนย์จำหน่ายอาหารชุมชนวัดลีอย่างเป็นทางการ
นี่ผมมาแอลพะเยาครั้งที่สองเองนี่
และก็ยัง
<laughs>
มีงานรำวงย้อนยุคนะเจ้าเพื่อการกุศลและสี่พันสองของอีสานสังคม
ดูภูเขาเลยเปิ้ลเหมือน เหมือนภูเขาที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะเห็นไหม
รวมกับ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุเปิ่นรวมกันจัดนะเจ้า
ภูเขาฟูจิมีลานน้ำแข็งนะ มีลานน้ำแข็งด้วย
ก็จะเป็นการรำวงย้อนยุคเพื่อการกุศล
อันนี้มีภูเขาล้อมรอบเลยจังหวัดพะเยา
เพื่อหาเงินสมทบทุนเจ้าเข้ากองทุนศูนย์สปอส
สวยมาก เอาแล้วเอาแล้วเปิ้ลโดนแล้ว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 ปึ๊บนี่ได้ไหม
เพื่อที่จะได้นำไปใช้นะเจ้า
ได้ไหม
ในกิจการต่างๆนะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุในชุมชนที่ยากไร้นะเจ้า
นี่
และก็เป็นผู้ที่ประสบความเดือดร้อนหรือว่าผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะเจ้า
ได้ไหม อ๋อ
ซึ่งในงานนอกจากจะมีรำวงย้อนยุคเพื่อการกุศลแล้ว
อืม กิจกรรมการตกปลาเป็นการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งนะเพื่อ
เปิ่นก็ยังมีการวางจำหน่ายนะเจ้าสินค้าอาหารต่างๆมา
ฝึกความอดทนด้วยนะ
ผัก
กว่าจะได้ปลาไม่ง่ายนะ
อาหารเครื่องดื่มนะเจ้า
เห็นไหมพี่เขาได้นะแล้วก็เอาไว้ตรง
มากมายนำมาวางจำหน่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้จับจ่ายใช้สอยกันตัวนะเจ้า
กระชังอะไรสีเขียวฮะ <coughs>
และที่สำคัญนะเจ้าก็อยากจะขอเชิญนะเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ไปดูเขาตำอะไรไปดูสิ
ได้ไปร่วมกัน
กุ้งเต้น
ดูไอ้เขาตำเขาตำยังไงนี่น้ำไข่ท้องเสียเหรอ
แอวงานรำวงย้อนยุคเพื่อการกุศลนะเจ้านอกจาก
ไม่ไม่
มา
จะได้มีความส
ไม่กุ้งเต้น
<laughs> กุ้งเต้นกะ
นุกความมันสำรองกันแล้วนะเจ้าก็ยัง
โอ
ได้ร่วม้กันทำบุญนะเจ้าเพราะว่าเป็นการหาเงินสมทบทุนเข้ากองทุนศูนย์สปอสเนาะเพื่อจะได้นำไปใช้ในกิจกรรมดูแลผู้สูงอายุในชุมชนที่ยากไร้ต่อไปนะเจ้าอย่างไรแล้วก็ขอเชิญไปพบกันได้เจ้างานรำวงย้อนยุคเพื่อการกุศลและจะ
เพื่อกุ้งเต้นนะลูก กุ้งเต้นก็ครับ โอ้เหมาะ กุ้งเต้น
เปิด
อืม
ศูนย์จำหน่ายอาหารชุมชนวัดลีนะเจ้า ในวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อยู่ตรงนี้ละ
อ่าเป้อเป้อ
งานเป็นเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไปจนถึงยี่สิบสามนาฬิกาเจ้า
อ๋อกุ้งอยู่ตรงนี้กุ้งเต้นกุ้งเต้น อืม ออกซิเจนด้วยหอมมากเลย
เออหอมมากหอมมาก
เอาอ่ะสัก เอาอ่ะ
และข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะเจ้า
เออ
ก็เป็น กิจกรรมแล้วก็ Walk and Wonder เปิดเฮียนเรียนอย่างหนองผากว้านพะเยานะเจ้ากิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ่าเป้อ
แห่งข้างหนึ่งนะเจ้าในวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมถ้าดาวถ้าดาวชอบเลย
เป็นประวัติรับไม้สารสำเร็จรอบนะเจ้าขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่
เอาก่อนดาวกุ้งเต้น
สร้างแห่งความอบอุ่นอย่างกับยังกว้าง
เออเข้าท่าเนาะ หม้อดี
ในโครงการพัฒนาอย่างการท่องเที่ยวด้วยธุรกิจสร้างสรรค์นะเจ้าประจำปีงบประมาณ
เข้าท่าเข้าท่า อืม ได้บรรยากาศมาเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หนองนาต่อบ้านเฮาน่าจะง่ายอีกนะนี่
Walk and Wonder เปิดเฮียนเตียวอย่างหนองผากว้านพะเยา
สวยมาก
ที่โครงการนี้นะเจ้าเปิ่นจะมีการผนึกกำลังนะเจ้าจากเครือข่ายชุมชน
อืม
นักสร้างสรรค์ศิลปินนะเจ้าผู้ประกอบการและก็หน่วยงานอื่นๆหลายๆส่วนนะเจ้า
โอเคครับ ครับตอนเย็นเราเก็บภาพมาฝากประมาณนี้ เราค่อยไปที่ไหนนั้นเราค่อยมาดูเพื่อระวังมอไซค์
ตั้งกิจกรรมนี้ขึ้นมา ในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มาดูกันอีกนิดนึงอ่ะเพื่อ อี พี นี้เราบ๊ายบายกันก่อน
บริเวณหอการประมงนะเจ้าและก็สถาน
บ๊ายบา ยเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า
จุดที่สามคนจะเดินตั้งแต่